ทำไมต้องเรียนรู้เรื่องการ LIVE ตอนนี้ครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าการทำคลิปเนี่ยมันง่ายกว่าการทำไลฟ์อันนี้คือความเข้าใจที่ถูกต้องครับสำหรับผมแล้วนะครับการทำคลิปกับการทำไลฟ์เนี่ยเราต้องแยกออกจากกันนะครับมันมีหน้าที่คนละส่วนกันครับการทำคลิปเนี่ยอาจจะทำให้คนใหม่ๆนะที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนนะครับรู้จักเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนการไลฟ์เนี่ยสำหรับผมผมมองว่ามันเหมือนการที่เราคุยกับฐานแฟนหรือคนที่เขาตามดูเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าในเพจของเราเนี่ยนะครับมีคนติดตามอยู่ประมาณเท่าไหร่มีฐานแฟนอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับการไลฟ์ครับจะทำให้คุณรู้จักคนในเพจของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วคุณก็จะได้ยอดการมองเห็นที่สูงขึ้นมีการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยนะครับเขาชอบตรงนี้มากๆชอบให้คนมีส่วนร่วมกันนะครับ มีการโต้ตอบมีการคอมเมนต์นะครับมีการกดไลค์นะครับมีการกดแชร์ Facebook ชอบตรงนี้มากๆแล้วการไลฟ์นะครับมันทำให้เกิดการมีส่วนร่วมได้ง่ายกว่าการทำคลิปครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างการทำคลิปกับการทำไลฟ์ผมไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับแต่หน้าที่ของมันสำหรับผมแล้วผมมองว่าหน้าที่ของมันต่างกันครับแล้วคุณต้องเรียนรู้เรื่องการไลฟ์ตั้งแต่ตอนนี้ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ